สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำบทสนทนาดังนี้นะครับ ก่อนที่จะเรียนบทสนทนา ผมขอชวนเรียนคำศัพท์ชุดนี้กันก่อนนะครับ หนี เป็นอักษรรวมความหมาย เหรินที่อยู่ด้านซ้ายหมายถึงบุคคล เอ๋อที่อยู่ด้านขวาหมายถึงบุคคลที่สอง หนี เดิมแปลว่าบุคคลที่สองหรือคุณนั่นเองครับ หนี เนออีหนี หนี หาว มาจากภาพของแม่ที่กำลังอุ้มลูกที่เพิ่งเกิดใหม่ การเกิดถือเป็นเรื่องที่ดี หาว เดิมจึงแปลว่า ดีครับ หาว เฮอ อ้าว หาว หาว ชื่อ เดิมแปลว่า เที่ยง ตรง รื่อ ที่อยู่ด้านบน หมายถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์ เจิ้ง ที่อยู่ด้านล่าง หมายถึงการไปตามทางที่ใช่ ชื่อ เดิมจึงแปลว่า ใช่ เป็น คือ ชื่อ ชื่อ อื้อ ชื่อ ชื่อ เหลา มาจากภาพของคนแก่ เดิมจึงแปลว่า เก่าแก่ เหลา เลอ อ่าว เหลา เหลา ชื่อ เดิมแปลว่า กองทัพ ที่ประจำการอยู่บนภูเขา แต่ในปัจจุบัน ชื่อ จะแปลว่า ครูครับ ชื่อ ชื่อ อือ ชื่อ ชื่อ มา เป็นอักษรบอกลักษณะเสียง โข ที่อยู่ด้านซ้าย หมายถึงการถาม หมา ที่อยู่ด้านขวา เป็นตัวบอกลักษณะเสียง มะ เป็นคำอนุภาคที่อยู่ท้ายประโยคคำถาม มะ จึงแปลว่า ไหมครับ มะ คำนี้มีเสียงสั้นนะครับ มะ มะ ปู้ เดิมแปลว่าราก แต่ภายหลังถูกยืมไปใช้สื่อความหมายว่า ไม่ ปู้ โป อู้ ปู้ ปู้ หวอ เดิมแปลว่า อาวุธ แต่ภายหลังถูกยืมไปใช้สื่อความหมายว่า ฉัน หวอ หวอ เฉวยเป็นอักษรบอกลักษณะเสียง เหยาวที่อยู่ด้านบนเป็นตัวบอกลักษณะเสียง เฉวยที่อยู่ด้านล่างหมายถึงห้องเรียน เฉวยเดิมจึงแปลว่า โรงเรียน แต่ในบทเรียนนี้จะแปลว่า เรียนครับ เฉวย ชีเหยเฉวย เฉวย เซิง เดิมแปลว่าการเกิด แต่ในบทเรียนนี้จะแปลว่านักเรียนครับ เซิง ชื่อเอิงเซิง เซิง ทาเป็นอักษรบอกลักษณะเสียง เหรินที่อยู่ด้านซ้ายหมายถึงบุคคลที่สาม ทาที่อยู่ด้านขวาเป็นตัวบอกลักษณะเสียง ทาแปลว่าเขาผู้ชาย ทา เธอ อา ทา ทา ทาเป็นอักษรบอกลักษณะเสียงเช่นกันครับ หนีที่อยู่ด้านซ้ายหมายถึงผู้หญิงที่เป็นบุคคลที่สาม ทาที่อยู่ด้านขวาเป็นตัวบอกลักษณะเสียง ทาแปลว่าเขาผู้หญิงครับ ทา เธอ อา ทา ทา เช่เป็นอักษรบอกลักษณะเสียง เหยียนที่อยู่ด้านซ้ายหมายถึงการกล่าวขอบคุณ เช่อที่อยู่ด้านขวาเป็นตัวบอกลักษณะเสียง เช่เดิมจึงแปลว่าขอบคุณครับ เช่ ชีเย่เช่ เช่ เคอมาจากภาพของการมาของแขก เดิมจึงแปลว่าแขก เคอ เคอเออเคอ เคอ ชี่ มาจากภาพของลม เดิมจึงแปลว่า ลม ชี่ ชีอี้ชี่ ชี่ หนิน เป็นอักษรรวมความหมาย หนีที่อยู่ด้านบนหมายถึงคุณ ชินที่อยู่ด้านล่างหมายถึงใจที่ให้ความเคารพ หนิน เดิมจึงแปลว่า ท่าน หนิน เนอหยิน หนิน หนิน เจ้าเป็นอักษรบอกลักษณะเสียง โขที่ด้านซ้ายหมายถึงการเรียก จิวที่ด้านขวาเป็นตัวบอกลักษณะเสียง เจ้าเดิมแปลว่าเรียกครับ เจ้า จีเย่าเจ้า เจ้า เฉินเป็นอักษรรวมความหมาย เหรินที่อยู่ด้านซ้ายหมายถึงทหาร ฉือที่อยู่ด้านขวาหมายถึงสิบ เฉินเดิมจึงแปลว่าหน่วยรบ ซึ่งมีทหารสิบคนต่อหนึ่งหน่วย แต่ในภายหลัง เฉินถูกยืมไปใช้เป็นคำถามว่าอะไรครับ เฉิน ชื่อเอินเฉิน เฉิน เมเป็นทั้งอักษรภาพและอักษรบอกลักษณะเสียง เมมาจากภาพของเส้นไหม เดิมจึงแปลว่าหยิบย่อย แต่เมในบทเรียนนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าเฉินเมที่แปลว่าอะไรนะครับ เม เมหมิงประกอบด้วยชีที่หมายถึงเวลากลางคืน โขที่ด้านล่างหมายถึงการเรียกชื่อ หมิงเดิมจึงแปลว่าชื่อ หมิง โมหญิงหมิง หมิง จื่อเดิมแปลว่าการคลอดแต่ภายหลังถูกยืมไปใช้สื่อความหมายว่าอักษรครับ จื่อ จืออื้อจื่อ จื่อ你好แปลว่าสวัสดี老师แปลว่าครู学生แปลว่านักเรียน谢谢แปลว่าขอบคุณ客气แปลว่าเกรงใจ什么แปลว่าอะไรหมิงจื่อแปลว่าชื่อ ตอนนี้เรามาฝึกการออกเสียงคำศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ你好是老师吗不我学生他他谢客气您叫什么名字。
你好，老师，学生，谢谢，客气，什么，名字。ตอนนี้เรามาเรียนบทสนทนากันต่อเลยนะครับ你好，你好，你是老师吗？不是，我不是老师，我是学生。他是老师。谢谢。不客气。老师您好。你好，你是学生吗？是，我是学生。你叫什么名字？我叫大卫。คำว่า你好จะมีการเปลี่ยนเสียงหนีเป็นหนีเพื่อให้การออกเสียงง่ายขึ้น แต่เวลาเขียนยังคงต้องเขียนแบบเดิมนะครับคำว่า学生谢谢客气什么名字ทั้งห้าคำนี้จะมีการออกเสียงสั้นในพยางค์ที่สองนะครับคำว่าปู้จะเปลี่ยนเสียงเป็นปูเมื่อเจอกับคำที่มีเสียงต่ำนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้การเรียนภาษาจีนง่ายขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้โปรดอย่าลืมกดไลค์ อยากติดตามโปรดกด Subscribe และแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ใจเจียน